มาออกแล้ว ขณะนี้โชคมีชัยเป็นตัวนำคู่กับอำนาจเงิน รอดมารวยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นโกปิง และพลายแก้ว ที่ไปสามโชคมีชัยเป็นตัวนำคู่กับอำนาจเงิน รอดมารวยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นโกปิง และพลายแก้ว ที่ป้ายที่บอกทางตรงอำนาจเงินผ่านก็ว่าเป็นตัวนำคู่กับโชคมีชัย อำนาจเงินเป็นตัวนำคู่กับโชคมีชัยโกปิงเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นรอดมารวย อำนาจเงินเป็นตัวนำคู่กับโชคมีชัย อำนาจเงินเป็นตัวนำคู่กับโชคมีชัย โชคมีชัยผ่านมาเป็นตัวนำคู่กับอำนาจเงินโชคมีชัยเป็นตัวนำคู่กับอำนาจเงินโกปิงผ่านหน้าเข้ามา ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าโกปิงหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสามศูนย์ วินาที อำนาจเงินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดเจ็ดหก วินาที โชคมีชัยหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดสองสี่ วินาที โกปิงหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสามศูนย์ วินาที อำนาจเงินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดเจ็ดหก วินาทีโชคมีชัยหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดสองสี่ วินาทีครับ